สวัสดีครอบครัวอะโทมี่ทุกท่านนะครับ ผมเทเลอร์จากฝ่ายการตลาดนะครับ วันนี้รายการ Smart Atomian จะมาแนะนำ Channel Atomy ครับ Channel Atomy เป็น Channel ที่ทุกคนจะสามารถเข้าถึงคอนเทนต์หลากหลายได้ที่นี่ ตั้งแต่ VOD การบรรยายจนถึงโปสเตอร์สินค้าเลยครับ เป็น Channel ที่เป็นประโยชน์กับการทำธุรกิจมากๆเลยครับ ขอให้ทุกคนช่วยกันโปรโมทและเข้าไปใช้กันเยอะๆนะครับ Smart Atomian 1. การอธิบายเกี่ยวกับหมวดหมู่ Channel Atomy มีหมวดหมู่ตั้งแต่ VOD แนะนำจนถึงหมวด Global เลยครับ รวมทั้งหมด 7 หมวดหมู่ด้วยกันครับ ถ้าคลิกเข้าไปในหมวดหมู่ที่ท่านต้องการก็สามารถดู VOD ที่หลากหลายได้เลยนะครับ โดยเฉพาะหมวดหมู่ VOD แนะนำจะเป็นหมวดหมู่ที่รวบรวมคอนเทนต์ที่จำเป็นสำหรับนักธุรกิจในปัจจุบัน ขอให้ทุกท่านดูกันเป็นไฟล์บังคับด้วยนะครับ 2. ดาวน์โหลดเอกสารประกอบการทำธุรกิจ การจะส่งต่อสินค้าที่มีคุณภาพดีนั้น จะมองข้ามเอกสารประกอบการทำธุรกิจไม่ได้เลยครับ ถ้าไปที่หมวดหมู่สินค้าแล้วคลิกไปที่เอกสารประกอบการทำธุรกิจ ก็จะเห็นข้อมูลที่จัดเรียงตามเวลาอัปโหลดจำนวนคนดูและความนิยมครับ ซึ่งท่านสามารถเลือกได้ตามที่ต้องการเลยครับ หากเลือกเรียงตามความนิยม เราจะสามารถดูคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมได้อย่างรวดเร็ว อย่างเช่น ถ้าต้องการเอกสารเกี่ยวกับ Synergy Air Pool ก็ให้ท่านเลือกหมวดหมู่ที่เกี่ยวข้อง แล้วคลิกไฟล์ที่แนบไว้ด้านล่าง VOD แล้วดาวน์โหลดเก็บเอาไว้ได้เลยครับ 3. การสร้างและแชร์รายการโปรด มี VOD ที่อยากดูต่องั้นเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นก็สร้างรายการโปรดกันเลย ตรงแถบด้านขวาบนข้าง VOD จะมีสัญลักษณ์รูปดาวอยู่ให้คลิกได้เลยครับ แล้ว VOD นั้นจะถูกจัดเก็บไว้ในรายการโปรดครับ เราจะเรียกดูรายการโปรดได้ด้วยการคลิกไปที่รายการของฉันที่มุมขวาบน แล้วคลิกที่รายการโปรดได้เลยครับ เหมือนกับการกดถูกใจในช่อง YouTube เลยครับ และเราก็สามารถแชร์ VOD ใน Channel Atomy ได้ เหมือนกับการแชร์วิดีโอจาก YouTube เลยครับ เราสามารถกดไปที่สัญลักษณ์โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ เช่น KakaoTalk แค่นี้เราก็สามารถแชร์ไปยังช่องทางที่เราต้องการได้เลย 4. การค้นหา VOD หากมี VOD ที่ต้องการค้นหา เราสามารถค้นหาจากคำสำคัญได้อย่างอิสระเลยครับ หากอยากดู VOD ในงาน One Day Seminar สามารถค้นหาคำว่า One Day ได้เลย แต่ผมมีเคล็ดลับดีๆมาบอกครับ หากต้องการดู VOD แนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของงาน One Day ก็สามารถค้นหาด้วยการพิมพ์ Hashtag ข้างหน้าแบบนี้ได้เลยนะครับ เราก็ได้ดูวิธีใช้ประโยชน์จาก Channel Atomy กันไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านใช้ Channel Atomy ที่เป็น Channel เพื่อนักธุรกิจกันเยอะๆ และอย่าลืมติดตาม Smart Atomian ในตอนอื่นๆ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ